สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 3 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะพาเด็กๆทบทวนคำศัพท์เรื่องสัตว์นะคะ โดยครั้งอยู่ วันนี้เหล่าซือมีสัตว์มาสอนทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ตัวแรกที่เราจะเรียนกันอยู่ในภาพแล้วนะคะ ตัวนี้คือหมี หมีภาษาจีนเด็กๆพูดตามเหล่าซือได้เลยนะคะฉง ฉง ฉง แปลว่าหมี ต่อไปเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำดูก็รู้แล้วว่าคือกุ้งนั่นเอง กุ้งภาษาจีนนะคะเซีย เซีย เซีย เซียแปลว่ากุ้ง เซียนะคะเซียคือกุ้งนั่นเอง ต่อไปสัตว์ตัวนี้น่ารักมากๆเลย คือกระต่ายนะคะ เด็กๆพูดคำว่ากระต่ายตามเราซื้อทู่จื่อ ทู่จื่อ ทู่จื่อแปลว่ากระต่าย ต่อไป สัตว์ตัวนี้คือปู ปูนะคะ เด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะผังเสีย ผังเสีย ผังเสียแปลว่าปู ต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้คือกบนั่นเองนะคะ เด็กๆกบภาษาจีนชิงวา ชิงวา ชิงวาแปลว่ากบ ต่อไปเราจะไปทบทวนคำศัพท์กันนะคะ เราทบทวนกันไปแล้วทั้งหมด 15 คำนะคะ เราซื้อพาทบทวนไปแล้ว 15 คำนะคะ ที่เราเรียนมาแล้วนะคะ อันนี้คือคำศัพท์เดิมใช่ไหมคะ ทบทวนเรื่องเดิมคือเรื่องสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่ตัวโกสุนัขกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะเอ้ย โก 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 เมา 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 ยา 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 จี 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 ต้าเสี่ยง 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 เหนียว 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 จู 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 หยี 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 熊猫熊猫熊猫老虎老虎老虎熊熊熊เซีย เซีย เซีย 兔子兔子兔子螃蟹螃蟹螃蟹ชิงวา ชิงวา ชิงวา หนังสือเรียนเล่มสีส้มนะคะ เดี๋ยวอ่านหนังสือกับเราซื้อก่อน โดยเปิดไปที่หน้าคุณพ่อเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครเปิดเจอแล้วนะคะ ไปอ่านกับเราซื้อเลย ป้าปะ คุณพ่อ มาหมะ คุณแม่ เกอเกอะพี่ชาย ตี้ติ น้องชาย เจียเจีย พี่สาว เม่ยเม่ยน้องสาว เย่เย่คุณปู่ หน่ายนาย คุณย่า ต่อไปเป็นเรื่องสีนะคะ หงเซ่อสีแดง หวางเซ่อสีเหลือง หลานเซ่อสีน้ำเงิน ลุยเซ่อสีเขียว ป่ายเซ่อสีขาว เฮยเซ่อสีดำ ต่อไปเป็นเรื่องสัตว์นะคะ โก สุนัข เมา แมว ยา เป็ด หยี ปลา ทู่ กระต่าย หนิว วัว หนิวแปลว่าวัวนะคะ เด็กๆดูด้านล่างนะคะ มีคำศัพท์คำว่าหวงหนิว หวงหนิว หวงแปลว่าสีเหลือง หนิวแปลว่าวัว คนจีนจะเรียกวัวที่เป็นตัวสีน้ำตาลน้ำตาลหรือว่าออกสีเหลืองๆนิดนึงเนี่ยว่าหวงหนิวแบบนี้นะคะมาดูกันซิว่าคำว่าหนิววันนี้มีทั้งหมดกี่ขีดง่ายมากๆเลย คำว่าหนิววันนี้มีทั้งหมด4ขีดเองมี4ขีดแล้วเวลาเราจะขีดคำว่าหนิวเนี่ยเราทำขีดไหนก่อนนะคะ เด็กๆดูนะคะ ขีดที่1 2 3 แล้วก็ขีดที่4สุดท้ายยาวๆลงมาอย่างนี้เลยหนิวแปลว่าวัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลย ให้นักเรียนเปิดเล่มสีขาวนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีขาว หน้าที่22หน้าที่22เขาถามเด็กๆว่าวัวตัวใดอยู่ในสถานที่ที่ไม่ถูกต้อง มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นนะมีตัวไหนบ้างนะ ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นเลย จงกากบาททับรูปภาพนั้น เด็กๆดูสิว่าวัวตัวไหนแปลกๆ อยู่ที่แปลกๆ ดูสิคะ ตัวที่1กำลังยืนกินหญ้าอยู่แบบนี้ถูกต้องไหมคะ วัวยืนกินหญ้าได้ใช่ไหมคะไม่ต้องกากบาทเขาทำถูกแล้ว ต่อไปวัวตัวที่2ไปแช่อยู่ในน้ำอย่างนี้ได้ไหมคะ ไปนอนอยู่ในน้ำได้ไหมคะ วัวเด็กๆได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ให้เด็กๆกากบาททับวัวตัวนี้เลย กากบาทใหญ่ๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะกากบาทใหญ่ๆทับไปเลย ต่อไปวัวตัวที่ 3กำลังยืนกินหญ้าอยู่เหมือนกันเหมือนตัวนี้เลย ได้ใช่ไหมคะเด็กๆยืนได้ไหม ได้นะคะ ไม่ต้องกากบาทต่อไปตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายวัวตัวนี้กำลังจะปีนขึ้นต้นไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้ก็กากบาทเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนระบายสีเฉพาะวัวตัวที่ทำถูกต้อง ตัวไหนที่นักเรียนกากบาทไม่ต้องไประบายเขา ตัวนี้เรากากบาทไม่ต้องระบาย อย่างตัวที่กำลังปีนต้นไม้ก็กากบาททิ้งก็ไม่ต้องระบาย นักเรียนระบายได้แค่วัว2ตัวนี้นะคะ แล้วก็ต้นไม้แค่นั้นเอง จากนั้นให้ใช้ดินสอเขียนตามรอยคำว่าเหนียว4ตัว แล้วก็เขียนด้วยตัวเองทั้งหมด5ตัวด้านล่างนะคะ ทำให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆใจเจียนบ๊ายบาย